อันนี้ก็คือคำขวัญนะครับคำขวัญจังหวัดฉะเชิงเทราของเรา
ค่ะ
นะครับ ซึ่งเรามีความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเราวันนี้ก็เป็น อีกงานหนึ่งนะครับ ซึ่งเราจัดประจำทุกปีใช่ไหมครับคุณครูครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับผมวันนี้ก็เราได้รับเกียรตินะครับ เราก็มาจากโรงเรียนสนามชัยเขต
ใช่ค่ะ
อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทรา นะครับได้รับเกียรติมา ร่วมแสดงดนตรีในวันนี้
ค่ะใช่
นะครับ โดยมีการสนับสนุน
ค่ะจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อช้างกับเจ้าอาวาสวัดจุกประเชิญนะคะแล้วก็ YEC กลุ่มผู้ประกอบการใหม่ค่ะ
ครับผมแล้วก็อำนวยการฝึกซ้อมนะครับ โดย ท่านผู้อำนวยการอภิรักษ์พิรรัตน์สกุล ผู้อำนวยการโรงเรียนสนามชัยเขต
ท่านนายสราวุธอนิคาศรีนนท์รองผู้อำนวยการโรงเรียนสนามชัยเขต
และก็ท่านพงษ์มาศสุขสวัสดิ์นะครับ รองผู้อำนวยการสนามชัยเขต